สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาดู เจ้าเก๋งจีนนะคะ นี่ต้นที่เราเคยเอามาทำคลิปนะคะ เจ้าของเขาให้ไปเนาะ อันนี้คือต้นแม่เลยนะคะ ทุกคนที่เราเคยทำคลิปขยายพันธุ์เนาะ ดอกของต้นนี้นะคะ นี่เป็นสีแดงเลือดหมูกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ต้นนี้มีความยาวมากๆนะคะ ทุกคน ยาวถึงด้านล่างแล้วก็มีนะคะ นี่ ช่วงนี้กำลังให้ดอกเลย แต่ที่เราพามาดูวันนี้ไม่ใช่เก๋งจีนนะคะ ทุกคน นี่เราพามาดูดอกโบตั๋นแคระนะคะ นี่คือเจ้าโบตั๋นแคระนั่นเองนะคะ เป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งเนาะ ลักษณะดอกนะคะ นี่ ดอกตูมจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดอกสีแดง กลีบดอกนะคะ คล้ายๆกับเจ้ากล้วยไม้นะคะ ที่ซ้อนกันถึงสามดอกนะคะ ทุกคนจะเป็นชั้นๆเนาะ อันนี้คือเกสรของเขานะคะ ยังไม่เคยทดลองผสมเกสรสักครั้งนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่เวลาขยายพันธุ์เราจะขยายด้วยการนำกิ่งเขาไปปักชำนั่นเองนะคะ นี่จุดชมพูชมพูนี่คือ กำลังจะให้ดอกนะคะ พอดีกล้องเราไม่โฟกัสเนาะ นี่นะคะ สังเกตนะคะที่ดอกคือยาวนะคะ เป็นเหมือนสามชั้นต่อๆกันเลยนะทุกคน กลีบดอกเขานะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหม มันเคยได้ไปเลี้ยงอยู่นะคะ สำหรับต้นนี้แต่ว่าไม่รอดนะคะ ทุกคนมันเน่านะ มันเปื่อยไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของเขาก็ขยายหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่รอดค่ะทุกคน ขยายยาก ต้นเปื่อยนะ เวลาเขาออกเยอะๆนี่คือสวยมากๆนะคะ โน่น กำลังออกดอกอีกเยอะเลยนะคะ นี่เป็นหัวเหมือนหัวไม้ขีดไฟเลยนะคะทุกคน สวยมากๆนะคะ สำหรับกลีบดอกของน้อง ก็ช่วงนี้กำลังให้ดอกนะ นี่นะคะ บ้านใครมีแล้วไม่รู้จักนะคะ สำหรับต้นนี้คือ ดอกโบตั๋นแคระนั่นเองนะคะทุกคน สวยงามนะคะ ก็พามาดูเนาะ เป็น ต้นไม้ของเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ทุกคนไม่ใช่ของเรานะ เราพามาดูนะคะ เผื่อใครอยากเลี้ยงนะคะ ไปตามหากันได้ ดอกโบตั๋นแคระ ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ